พอมันขึ้นมาโหนโหนเสร็จปุ๊บแม่งลงรู
ค่ะ
ขึ้นปุ๊บโหนเสร็จปุ๊บลงรูเจ้าปู่ยัง
เออ
อ่า
เรียกมันไอ้แย้เลย
เหรอ
เพราะมันไม่มีอะไรขึ้นมา
ไม่ใช่หรอกคือผมบอกตรงๆเลยตั้งแต่ผมมาผมยังไม่เห็นใครเลยนะ
ไม่เห็นใครเลยใช่ไหม
ผมเห็นอยู่คนเดียวฮะ น้องบูม
เขาหลบปู่หรือเปล่าคะ
ผมเห็นน้องบูมคนเดียว
สวัสดีเพื่อนๆครับภาพชัดไหมครับ
นอกนั้นผมไม่เห็นใครเลย
ชัดครับชัดสิ
ไอ้พวกท่อดัง ไอ้พวกแบบปี๊ดป๊าดปึงปังเนี่ยหายหมดเลย
สวัสดีตอนเช้าอ่ามาแล้วผมธนันชีวสุด
อะไรเอ็มเห็นตอตอยืนอยู่ข้างกันเลย
เออ
อ่า
ไม่เห็นเลย ผมไม่เห็นใครเลย
วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้แอบแอบไปหน่อย
นะครับ
อัดคลิป เดี๋ยวคืนนี้ไป
ปู่ทานข้าวไปด้วยก็คุยไปด้วยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาหารมันจะเย็น
ได้แล้วก็คานเบอร์เหรอครับเอ๊ะ เบอร์ได้ยังไง เออเฮ้ยทำไมมัน
ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เอ้ย ผมมีอิทธิพลกับพวกคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ นี่ไงมาแล้วไง มัน
อ่า
คุณ
เบลอร์
ค่ะมันเบลอร์ใช่ค่ะ
ธนัน เอาเลยมันมันจะ
นะครับ
ทำยังไงอะใส่
เย็น
Wi-Fi ตอนนี้ได้ไหม
เอ่อใส่ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ย่าบอก
ไม่ทำยังไงเนี่ยมันมันไลฟ์อยู่เนี่ย
อะไรนะ
มันไร
ได้ปะ
อ้าวไลฟ์ไลฟ์อยู่เหรอ
เลย
อ่ะ คุณธนันพูด
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเจอกัน รู้จักไอ้แย้ไหมไอ้แย้โอ้ตายแล้วมันเบลอร์เดี๋ยวผมลงก่อนนะ ผมผมใส่ Wi-Fi
ลงก่อนลงก่อนเอาเข้า
อ่าลง
มันจะได้ไม่
ไวไฟ
ก่อนใส่ไวไฟ
เบลอร์
จ้า
โอ้ตาย
เอ้ยไม่ต้องลงไม่ต้องลงกดลงยัง
เอ อยังไม่ต้องลง
อ่าอ่าย่อย่อหน้า
ย่อยังไงวะ
แล้วก็ไป setting
ย่อยังไง
อ่า ย่อก็ปัดปัดรูดลง
โอ้ทำยังไง
อ่า ปัดจากข้างบนนะคะมุมบนแล้วก็รูดลง
อ่ะอ่ะอ่ะอึ๊บ อึ๊บเดี๋ยวนะเพื่อนๆเวียนหัวนิดนึง
อ่า อ่า
อึ๊บยังไงวะ
ค่ะ ไป setting
ยังไม่อะไรเลยเนี่ย ยังไม่ปัดไปไหนเลยอึ๊บอึ๊บมันยังไงอะ
มือมันสองมือ <laughs> มันไม่มีมือช่วย <laughs> ย่า
จ๋า
ลงไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาใหม่ ไม่เอาละ
เอาลงขึ้นใหม่เลยเข้าอันนี้ก่อน
โอ้ มาเสียท่าที่กกอกหมดเลย
เอ็มบอกแล้ว
ว่าของเราแน่ๆเอ้ยอันนี้มันไม่ดีถ้าอันนู้นอ่ะ
เอ็มบอกแล้ว
ถ้าเครื่องนี้ดี
จะให้ใส่ Wi-Fi แต่แรกแล้ว
แต่เครื่องนี้มันรีบูตอยู่ ไม่เครื่องนี้ดีเครื่อง
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ FC ทุกคน เดี๋ยวปู่ยังไม่ได้พูดประเด็นเลย อ่า มีประเด็นมีข่าวใหม่มาด่วน
อ่ามาแล้วเอาเครื่องนี้ดีกว่ากูเล่นหลายเครื่องเลยอันนี้ไม่ต้องแล้วเครื่องละ
อ่า เดี๋ยวตอนนี้พี่ธนันขออ่าใส่ Wi-Fi นิดนึงนะคะ ผิดพลาดทางเทคนิค เดี๋ยวได้ฟาด
ไม่แล้วขับรถไปมันก็หลุด Wi-Fi อยู่ดีใช่ป่ะ
อ่าเดี๋ยวได้ฟาดแน่
ตายแล้วมาเสียท่าที่กกอกเอาเครื่องก็อืด
ใช่ที่นี่เป็นที่ปรับเซียนเพราะว่ามันเป็นจุดอับสัญญาณนะคะ
เครื่องอืดอีก
มันมีภูเขาล้อมรอบ กกตูมยังสัญญาณจะดีกว่า
ย่า อันนี้ย่าไว้ยัง
จ๋า จ๋า
เอาไว้ยัง
เอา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 ไว้
อะไรคะ
เอา Wi-Fi อะไร
คืออะไร
ใช้ Wi-Fi อะไร
ย่าย่าครับ บอกบอกเบอร์หน่อยค่ะ บอกเบอร์ Wi-Fi เขาหน่อย
ใช้ Wi-Fi อะไร
ศูนย์แปดศูนย์แปดสี่
สวัสดีครับปู่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
อ้าวพ่อมาพอดีเลย
พ่อมาสวัสดีครับ
ไปอะไปให้พ่อศูนย์แปดสี่
อ่ะพ่อ มาพอดีเลยของดี
มันชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
วิภาดา
วิภาดา
น้ำพริก
เออ
วิพาดา
จ้า
ค่ะ
เอาไว้ที่นี่
รหัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
อายุ
ย่า
ก็ให้ไปเอาอีกก้อนก็ให้ไปเอาอีก
ไฟเนี่ยมันน้อย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
มันน้อยโพดใด
มันน้อยแล้วค่อยค่อยละ เข้าไปเอาอีก
แล้วก็อะไรต่อย่า
ศูนย์แปดสี่
เอาไปให้เขาอะ
ย่าย่าย่าเดี๋ยว
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าแปดห้าหนึ่ง
เก้าแปดห้าหนึ่ง
จ้า
โอเคครับ
อ่าค่ะได้แล้วค่ะ
จ้าเก้าแปดห้าหนึ่ง
ตอนนี้ตาชาญก็มาแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วนะคะ ทุกคน
ไม่คือมาดูมาดูมันพร้อมหรือยัง
อ่านะคะ
เออ มาดูมันพร้อมหรือยังนี่พอมาดูพร้อมแล้วก็
ดูว่าพอหรือยังค่ะ นี่นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะผูกข้อมือนะคะให้ให้ลุง
ให้ ให้ยาให้ยาให้ยาเอาไป
ได้ได้เดี๋ยวเอาใส่รถไปจ้ะ
เออแล้วใส่รถไป
ค่ะ
โอ้นักข่าวอะไร อ๋อผมรู้แล้วครับเอ่อเนี่ยผมกำลังจะเดินไปนี่ครับ
นี่เนาะ
เขาลุงตา
ขอรอชาร์จแบตก่อน
เขาลุงตาคนนี้
อืม นี่นะคะ
อ่า เมื่อกี้ต่อ ยังไงวะเนี่ยปวดหัวหมดแล้วเนี่ยทำไมมันมืดวะกูงงไปหมดละอ่ะ
อืม
แล้วเอ็มเอาใส่รถไปด้วย
จ้าเดี๋ยวเอ็มใส่รถไปจ้ะตา ค่ะ เดี๋ยวตาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวไปบ้านลุงกัน
ไม่อยากจะไปไหนเลยเครื่องนี้โคตรงงเลย
ไม่ไปไหนใช่ไหม
อะไรนะ
stream กดไม่ไปอีก โอ้ปราบเซียนจริง ๆ ที่นี่
ค่ะ โอเค ของช่องเอ็มเดอร์นะคะ
ไม่ต้องไลฟ์กันแล้ว
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆก็รออยู่แต่เข้าไม่ได้ติดอะไร
ใช่เพื่อนๆก็รออยู่
มันติดเนี่ยไม่รู้ติดอะไรเนี่ย
อ่ามาดูปู่โมนี่ต่อ โอ้โห
เตางอย
สอง
FC ก็รออย่างใจจดใจจ่อนะคะ
รอต่อไป จะกินของดินแต่เย็นๆ
อืม
นี่นะยกเลิกกันเลยดีกว่ามันไส้
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม
ปิด Wi-Fi เหรอ
อืม
อ่ามี Wi-Fi
นะ
อ๋อนี่มัน
อ้าว FC งงเลยหายไปไหนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
อืมไป
อืมใช่ค่ะ คุณนิพาพัฒน์นะคะ คุณโมจิโมจิปู่สัมภเวสีเริ่มเยอะแล้วมาปราบด่วน
อ๋อจ้า
อ่า เดี๋ยวกำลังกินข้าวนะ กินข้าวห้านาทีเดี๋ยวไปเลยนะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะคะ อ่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอใจเย็นๆเดี๋ยว
ใครมาปู่นักข่าวเหรอ
นักข่าว อ่า
โอ้โหปู่ไม่อยู่นี่แย่เลยหาย
อืมลุงไม่ออกมาหรอก
ค่ะ
ตอนนี้ตอนเช้า นู่นน่ะทำอะไรอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวเอ็มตักข้าวให้
หายเลย เออแค่นั้นแหละ วันนี้ไม่ต้องปกแล้ว
ใช่ถ่ายเลย จริง ๆ กินข้าวไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยก็ได้ ครั้งแรกของธนัน เอาแพท
มาแล้ว โอ้ปวดหัวมากเลย ที่นี่
อ่ะ
เดี๋ยวต้องเป็นไปเหมาเจ้าของบริษัท มาแล้วหายไปหมดเลย
เดี๋ยวก็ให้พี่ธนันกินข้าวแป๊บนึง อ่า เพราะว่ากินเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะได้ไลฟ์ไลฟ์ไปนู่นเลยนะคะ ทุกคนใจเย็นๆอืม
ไม่มีใครเข้าเลยคราวนี้
อันนี้ก็เป็นขุนพลด่านหน้าของเรานะคะ ทั้งสองสองท่านเลยนะคะ
บักเลยเนาะ
ตอนนี้กกอกรู้สึกแบบมีหนาวหนาวๆนะคะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวปกติจะร้อนนะคะ เมื่อคืนน่ะหนาวนะคะพี่
ก็นี่แหละผมมาแหละปู่บอกจัดไปจัดไปเอาไม่มีใครมาช่องธนันเลยคราวนี้
ใช่มีหนาวมีหนาว
โอ้ตายแล้ว
ตาซานไประบอก
ไปเมื่อกี้แต่อย่า
ขึ้นไปหาไฟ
สวัสดีครับ
แล้วไปสิเลย
เดี๋ยวเอ็มเอาน้ำมาให้ อ่ะ เราไปที่เรือไปบ้านลุง
ตาซานตาซานเราจะได้ระบบไฟน่ะ
ภาพไม่ชัด เอาวะ เครื่องนี้เป็นไรเนี่ย
เจ้าไปเหรอ
ผมขังโง่แล้ว
งูเพื่อตายอืมงูเพื่อวะอยู่สิเลยตายตัวนึงบ่ป้ามีหูจักแล้วค่อยฟัง
น้ำนะคะ
ฮะโอ้มันเป็นเพื่อผู้ตายเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปของย่าอาชินะคะ
โอ้ยจะมีเนาะตาย
ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ตายก็ยังเราละ